เอาละมาต่อเลยตัวเอง อะไรกันเนี่ยต่อจากคลิปที่แล้วโอ้ มันมีเปลี่ยนฉากด้วยในโหมด story นะครับทุกคนตอนนี้เรียกว่าฟาร์มกันสนุกสนาน มันมีเปลี่ยนฉากด้วยเมื่อกี้กลางวงผู้หนี คราวนี้กลับมาอยู่ในห้องอะไรไม่รู้มีสี่ทางเป็นสี่เหมือนสี่แยก เรียกไปตบกลางสี่แยกอุ้ยมาแล้วเราตัวนั้นมาดิอ้าวเฮ้ยโถ่ตัวเล็กตัวจิ๋วอีกแล้วปึ๊บหยุดเวลาไปซะ ไม่โดนพอคุณ ระยะมันต้องมีระยะใกล้ๆไปไกลก็ไม่ได้อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวนั้น นี่น่าลุมเหลือเกิน ตอนนี้ทีมเราลุมครับทีมงานคุณภาพอีกแล้วครับท่านล่วงไปซะ ยังไม่ใช้ E ครับเดี๋ยวก่อน แค่นี้ยังไม่ต้องถึงมือที่ต้องใช้ E อุ้ยไอ้นั่นมาแล้วโคตรโหด ไปช่วยเพื่อนบ้างดีกว่าปึ๊บนี่แน่ E ไปปึ๊บหยุดเวลาซะเฮ้ยคือตกใจใครวะ นี่จับก็ดี โอเคจับก็แจ๋ว เอาละช่วงนี้พี่โอต้อง ทำงานเยอะนิดนึงนะฮะเพราะว่าช่วงนี้บอกเลยว่างานเยอะจริง อาจจะไม่ได้เจอกันทุกวันแต่ว่าจะพยายามอัพทุกวันนะถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่ได้เจอกันวันไหนก็อย่าว่ากัน ไม่เคยนั่นแน่นอนไม่เคยลืม ยังไงก็ไม่ทิ้งแน่นอนนะครับน้องๆมันสนุกขนาดนี้ นี่แต่จะพยายามนะเรียกว่าพยายามแล้วกัน มาเจอกันทุกวัน แต่แค่บอกไว้ก่อน ถ้าไม่เจอกันวันไหนนั่นหมายความว่าพี่โอติดงานนะครับ เอาล่ะ มีอีกไหมสวัสดีครับพี่ใหญ่ไททันทีวีเหลือตัวเดียวตัวไหนนู่นตาแก่ ไซแอนทิสโอ้โหบ้าบอ มา ยิงเข้าแว่นตามันเลย มันหลายหยุดเวลาสักนิดหน่อย นะฮะ ยิงเข้าหัวเน่งมันไอ้ยิงให้ผมขึ้นเลย ปล่อยนิวเคลียร์แล้วใครเนี่ยวอลเลนปล่อยนิวเคลียร์ ตัวเดียวก็ปล่อยนิวเคลียร์ด้วยโอ้โห สุดยอด นี่ล่วงไปแล้ว ตาแก่ล่วงไปแล้ว อ้าวเฮ้ยเปลี่ยนฉากแล้วปะเนี่ย เดี๋ยวนะ โรดดอทอเฮด เอาละงานเริ่มเข้ามาละ รู้สึกว่า มันพื้นที่ในการต่อสู้มันจะแคบลงนะครับทุกคน เอาสิวะ มันสิครับอย่างนี้ ตอนนี้ ตีหัวกันดะช่วงนี้ ไม่เป็นไรฉันมาแล้ว คนเป็ด ไม่รู้ละตอนนี้ใครเป็นใครมั่วหมดพ้นฝั่งตัวเองด้วย อะไรกันเนี่ย คืน18เฮ้ยวันนี้ตัวเอง โห วืบ หมด ตอนนี้ skill ใช้ปล่อย skill มั่วมากเลย โอ้โหอะไรกันเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว นี่ มันบีบทางแคบใช้ปล่อยไป skill แมน เหลือหนึ่งโอเคคลื่น18อย่างรวดเร็ว เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยกลายเป็นตุ่มคอนผมไม่ชอบตัวนี้เลยให้ตายเถอะโรบิน ให้ตายจอร์จี้ไอ้มีบัสซออยู่ข้างล่างอีกโคตรโหด ไม่รู้โดนใครบ้างแหละ มั่วไปก่อน อุ้ยโคตรโหดเฮ้ยเจ้านี่มันปรสิตมาปึ้ม โหด ที่ในการต่อสู้แคบลงนะครับ บีบให้เราต้องต่อสู้ลำบากมากขึ้น ไม่เป็นไรเราไม่กลัวแล้วเพื่อนเราเก่ง เราไม่เก่งหรอกเพื่อนเราเก่งเฮ้ยหวัดดี แกเป็นใคร หมวกไมเคิลอีกแล้ว บ้า ทุบสักทีหนึ่งอุ้ย ไอ้ เจ้าหมวกสายลับ เฮ้ยอะไรเนี่ยโดดปุ๊บ แล้วมีส่วนผสมของ speakerman ด้วยนะครับ คืออะไรกันแน่เนี่ย มีส่วนผสม spider แล้วก็ speakerman แกมันเก่งใช่ไหมคืนที่20จบแน่นอน เรียบร้อยฮะล่วงไหม ไม่น่ารอด ไปเกิดใหม่เถอะลุงนี่วิหน้าตาน่าเกลียด อ้าวกลับมาเมืองเดิมแล้วครับตอนนี้ กลับมาล่างเดิมแล้วด้วย อะไรวะเนี่ย โอเคตอนนี้ขึ้นที่21แล้วนะทุกคน เดี๋ยวนะ นั่นอะไรอ่ะ นั่นฝั่งเราปะเนี่ย ใช่ฝั่งเราปะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ฝั่งเราเหรอ เฮ้ยถามจริงนั่นใช่ฝั่งเราปะเนี่ยไม่ใช่อ่ะ ยิงตรงนี้ได้ด้วยอ่ะอ๋อมันเจอปรสิต โอ้ย คล็อกแมนไททันเจอปรสิตครับยิงตรงนาฬิกานั่นแหละหน้าปัด ทุบสักทีหนึ่งอ๋อหยุด ผ่านแล้วเหรอ โอเค เราผ่านแล้วครับทุกคน อ่ะก็ถือว่าเรียบร้อยจ้า เอาว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe YouTube awake ให้พี่โอด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นแบบไหนว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนอ๋อเดี๋ยวเรายังไม่ได้แปลงเป็นไททันเลยใช่ไหมไททันคล็อกแมน เดี๋ยวอาจจะมีอีกสักคลิปหนึ่งลองเป็นไททันคล็อกแมน หาวิธีก่อนแป๊บหนึ่งโอเคประมาณนี้ครับเด็กดีทุกคนทำการบ้านด้วยไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ